วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางศูนย์สอบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ได้ทำการตรวจสอบการลงลายมือชื่อหน้ากล่องกระดาษคำตอบของแต่ละสนามสอบ รวมถึงสรุปรายงานคัดแยกกล่องกระดาษคำตอบ กระดาษข้อสอบ และจัดเก็บกล่องกระดาษคำตอบอย่างปลอดภัย เพื่อเตรียมนำส่งให้สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติต่อไป ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทำการส่งกล่องกระดาษคำตอบและเอกสารการสอบ O-NET รวมถึงรายงานผลการปฏิบัติการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพื้นฐาน ระดับศูนย์สอบของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กลับคืนยังสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติด้วยความเรียบร้อย